อันนี้ก็เป็นต้นขิงครับเอาปลูกไว้กิน สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พามาชมผักสวนครัวของบ้านที่ปลูกเอาไว้กินกันในครัวเรือนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น นี่ต้นอะไรอ่ะ ต้นแมงลักเหรอ ครับผมก็ปลูกไว้ใส่กระถาง แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะครับ จับชายเหรอ ไม่รู้จัก จะใช่แบบว่าที่เขากินกับผัดไทยอะครับ นี่นะครับ มันก็ปลูกไว้ในบ้านเอาไว้กินกับผัดไทย ปลูกใส่กระถางไว้ไงครับดูแลง่ายกว่า อันนี้ก็เป็นต้นหอม เป็นหอมแบ่ง ปลูกใส่กระบะ กระมังเก่าๆไว้นะครับ อันนี้ก็ เป็นต้นแมงลัก อีก เป็นต้นแมงลักชุดหนึ่งนะครับ ปลูกใส่กระถางแบบนี้จะดูแลง่ายครับ ก็แตกกอเยอะมากเลยครับ อัน นี้ต้นที่ปลูกไว้ที่บ้านก็เป็นต้นน้อยนา พันธุ์ เพชรปากช่องนะครับ ปลูกได้ประมาณ เกือบจะ 5-6 ปีแล้วครับ ลูกเขาใหญ่มากเลยนะครับแต่ช่วงนี้เขากำลังออกดอกครับ นะครับเขากำลังออกดอก นี่ พามาชมนะครับ จริงๆแล้วคือ เขาออก นี่มีรังนกเลยครับ จริงๆเขาจะออกดอกถ้าสมมติว่าอยากให้เขาออกดอกนะครับ เราต้องแต่งกิ่งอีกนิดนึงแต่ตอนนี้ผมไม่มีเวลาแต่งละ ผมคิดว่าจะปลูกเอาไว้ให้มันเป็นร่มเงา นี่ครับ แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มออกดอก ออกเป็นบางกิ่งนะครับนี่ครับ เขาก็เริ่มออกดอกแล้ว จริงๆดอกเขาจะออกเยอะกว่านี้นะครับถ้าเราทำการแต่งกิ่ง จริงๆพุ่มพวกนี้เราไม่ควรจะทิ้งไว้เยอะ เพราะว่าแสงแดดมันจะไม่ส่องถึงลำต้น ตอนนี้นะครับเนี่ยแบบนี้มันก็จะไม่เป็นละ รู้สึกมันจะโดนแมลงเจาะ จริงๆต้องฉีดพ่น เป็นพวกฮอร์โมนที่เราหมักนะครับ เพื่อไล่พวกแมลงมันจะเป็นแมลงปีกแข็ง เหมือนตัวด้วงอะไรสักอย่างนะครับมาเจาะ ลูกเขาจะใหญ่มากเลยนะครับลูกโลนึงประมาณลูกนึงประมาณ เกือบโลก็มีนะครับ เนี่ยครับ เคยทำการเสียบ กิ่งไปแล้ว เสียบแล้วไปปลูกไว้ที่สวนนะครับจน เสียบไปประมาณ5กิ่ง แต่มันเป็นอยู่แค่2กิ่ง ต้นใหญ่มากเลยนะครับทุกคน นี่คือลำต้นเขา ครับ ปลูกมาประมาณ5 จะ 6 ปีแล้วครับดูลำต้นนะครับ เท่าขาคนนะครับ มือจับยังไม่โอบเลย ใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก จริงๆต้นนี้ตอนเข้ามาแล้วประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ เนี่ยจะเห็นกิ่งด้านบนนะครับ จริงๆกิ่งนี้อยากจะตัดออกแต่ว่าตัดถึงแค่ตรงโคนตรงบนนู่นนะครับ เห็นไหมครับตรงโคนบนนู่นตัดครั้งหนึ่งแล้ว พวกนี้ก็ตัดตัดตัดแต่เขาก็แตกกิ่งออกมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะ เอารูป ผลที่เขาเป็นประมาณปีที่แล้วเดี๋ยวขึ้นดูให้ดูนะครับ ลูกหนึ่งใหญ่มากเลยนะครับถ้าใครอยากจะเอามาปลูกก็ลองหาซื้อมาปลูกดูนะครับ เป็นน้อยหนาพันเพชรปากช่องครับ ต้นเขาสูงมาก เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนในเรื่องของการ เสียบกิ่งตอน ของต้นน้อยหนานะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องหาเมล็ดมาเพาะให้เป็นกิ่งที่จะมาเสียบกิ่งอีกทีหนึ่ง เดิมทีตรงนี้ทำ เนี่ยครับ ใช้เมล็ดในการเพาะ น้อยหนาบ้าน น้อยหนาหนังน้อยหนาฝ้าย เอาไว้เสียบแต่ตอนนี้กิ่งมันรู้สึกว่า มันจะแก่เกินไปแล้วครับ กิ่งมันแก่เกินไปมันหลายปีละรากมันขดละ ตอนนี้รากเขาขดแล้ว ถ้าไปเสียบกิ่ง เราต้องมา ล้างรากอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคการเสียบกิ่งของต้นน้อยหนาพันธุ์เพชรปากช่องนะครับ